ที่มันเกินก็ตัดออกไปนะครับนู่นพี่บอลกำลังไปตัด
ไอ้
นี่ครับตัดเรียบร้อย
ถังดับเพลิงที่นนท์ให้
5 6 7 8 ลูกหมูก็มีสว่านก็มีนะครับ เรียบร้อยไหนพ่อลองกลางมาหน่อย นี่ นี่
เข้าไหมบัง ยิงแค่ไหนเนี่ย แน่นตึกเลยแต่ถ้ามัน คดๆเอียงๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับเหมือนทางนะครับเห็นไหมทำทางตามภูเขาก็ต้อง เป็นไปตาม เป็นไปตามไอ้ภูมิประเทศนะครับ
กันไหลนะครับ โอ้ยมืดตึ๊บ เนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับผมก็วันนี้มาจอดอยู่ที่อำเภอชนแดนคลองห้วยนาจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ จะมาติดม่านฮีโน่น้อยกันทุกคน นี่นะครับม่านกัน UV 100% ก็ได้มานานแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้ติดนะครับก็จะเป็นม่านตัวเดียวอย่างผมเลยสีเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่เราจะมาใส่ฮีโน่นะครับก็มีคนถามมาว่าม่านเนี่ย สั่งมาจากไหนสั่งมายังไงคือผมสั่งมาจากพี่คนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อเฟซพี่ให้เขาพี่เขาให้แล้วกันแล้วก็ไปติดต่อพี่เขานะครับ แล้วก็ มันจะมีข้างรอบคันก็ไปติดถามราคาพี่เขาได้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอช่างใหญ่ใช่ไหมพี่บอล ช่างใหญ่กำลัง
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้ออยู่ ก็จะจับติดคันฮีโน่น้อยนะครับก็ผมก็ติดเสร็จแล้วผมใช้มาปีกว่าแล้ว เชื่อไหมว่า อันเนี้ยไม่ซีดเลยก็ยังเหมือนเดิม กัน UV 100แต่ตรงเนี้ยที่มันดำๆเนี่ยมันโดนตรงนี้นะครับ กัน UV จริงนอนกลางวันนอนกลางคืนสบายมากไม่มีแสงเข้าตา นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นรางนะ ห่อมาดีมากผมเก็บไว้ในหมวกหลายเดือนมากครับ ตอนนี้แหละพี่บอลเอ้ย
อ๋อได้เลิกเบอร์ทีจะได้ไม่ต้องเอาผ้าห่มมา
ใช่พี่บอลเขาจะใช้ผ้าห่มกั้นม่านหน้า
พอถึงแบบ มันก็ต้องถึงจุดนั้น
โทรศัพท์ระเบิดหมดรู้แล้วเป็นเพราะอะไร นี่แหละ
<laughs> ก็พ่อก็มีแล้วคือมันนอนม่านมันแตกต่างมันพักผ่อนได้เต็มที่นะพ่อเนาะกลางวัน
เวลารถวิ่งผ่านมันไม่แสงเข้าเลยกลางคืนก็
ใช่ เวลาเรานอนกลางวันน่ะเราปิดม่านน่ะมืดเลยนะ โอ้ยรถกัด แพ็คมาดีมากไม่ต้องกลัวรางคดเลยแต่รางแข็งจริงนะครับยอมรับเลย รางแข็ง นี่ครับ อันนี้ พวกลูกรางลูกอะไรเขาก็จะแถมมาให้นะครับคือมันครบชุดอะคือเอามาใส่ยิงน็อตใช้ได้เลยนะครับ
โอ้ มกมี
มีมอกด้วยใช่ไหมพ่อ นี่ครับ คือใส่ทีเดียวจบเลยนี่ คือดัดโค้งเข้ารูปเข้าทรงนะครับ ก็ห่อมาทั้งหมด3ชั้น4ชั้น3ชั้น นี่ครับ ห่อมาโคตรดีแกะอยู่พักนึงแล้วนะเนี่ยไม่หมดสักที ก็เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วก็ไปทาบนะครับแล้วก็ตัดส่วนไหนที่เกินแล้วก็ตัดทิ้งนะครับรางนะครับ แต่ผ้าเราไม่ต้องตัดนะครับผม แล้วก็เอาน็อตสกรูยิงเข้าไปเลย พ่อกับพี่บอลก็ขึ้นไปใส่แล้ว ขึ้นไปเทียบเดี๋ยวปิดประตูรถของวัน
เออหลังนะอันฝั่งนู้นนะให้มันเข้าไปนู่นเลย
ใช่มันจะเข้ามันจะโค้งกันเลย พ่อต้องเทียบฝั่งนู้นก่อนเพราะมันต้องตัด เพราะว่าฝั่งนู้นมันมีแอร์ มันต้องตัด
โอ้มาตรฐานเลย
ใช่โคตรแน่น
แข็งแรง
อ่ะ อันนี้อยู่ตรงนี้ เนี่ยมันจะตรงนี้สักหน่อยหนึ่งเนี่ย
ยกมือท้ายไปดิ
เนี่ย ตรงนี้ต้องตัดให้อยู่ประมาณช่วงนี้แหละต้องตัด
ไม่เอาอันนี้เอาทีละเส้น
เอาทีละเส้นต้องเอาฝั่งนู้นก่อนเพราะฝั่งนู้นมันมีแอร์
ตัดฝั่งนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวฝั่งนู้นค่อยตัดมาชน
ฟังมาประชน
ใช่เอาตรงกลางเลยพ่อ
นี่
โอ้แอร์โคตรเย็นอ่ะ
ตรงนี้
เดี๋ยวถ้าใครอยาก ชมแอร์ว่าตัวนี้ผมติดตั้งมาเท่าไหร่หรือยังราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวชมคลิปต่อไปครับ
นี่ตรงเลข10
คลิปนี้พามาใส่ม่าน
อ่ะโอเคตัดเลย
ตรงตัดนี่นะนี่ตรงนี้นะ เอาตรงเอาเส้นนี้ไว้นะเอาตรงนี้ออก
ใครผมใช่ไหม นี่ดิ
แล้วข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังจะ
ข้างหลังแอร์ต้องพอดีแอร์พี่บอลเลยอ่ะ ฝั่งนี้ก็ให้มันยาวหน่อยก็ได้อย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
ขึ้นบน
อ่า
เดี๋ยวให้รอดตรงนี้ก่อนเพราะ ลง เดี๋ยวโดนหลวงพ่อเจ็บหัว
โอ้ยไม่ต้องออกก็ได้เนี่ย วางคำเลย
วางงั้นเลยใช่ไหม
เออ
อ่ะแล้วจะยิงยังไง
มันรก
เราจะยิงยังไง
ตัดดีกว่า นั่นแหละตัดเอาให้มันต้องชิดฝั่งนู้นอะชิดมุมอะ
เอาแค่ชนใช่ไหมตัดแค่ชนใช่ไหม
โอเคครับผมเดี๋ยวจัดแจงกันก่อนนะครับว่าจะเอากันยังไง
ง้างออกหน่อย
นี่นะครับ
มันยูเทิร์นไปปุ๊บไอ้แบบ
อ่ะ นี่กดข้างๆ
ขอบคุณครับขอบคุณ คนที่ขับ เราก็รู้ตัว
ขอบคุณครับขอบคุณ ส่วนไหนที่มันเกินก็ตัดออกไปนะครับนู่นพี่บอลกำลังไปตัด นี่ครับตัดเรียบร้อย
ถังดับเพลิงที่นนท์ให้มา
อ่ะ
เรียบร้อยแตกไปแล้ว
แตกแล้ว อยู่
เอา
วันไปนู่นนะ
แต่อันนี้
นี่
เบิกมาใหม่ครับ
โอ้มีขาล็อกด้วยอ่ะ
อันนี้ญี่ปุ่นแท้ครับ
พี่ใช้ไหม แลกกับผมได้ไหม
เดี๋ยวค่อยว่ากันมีเดี๋ยวจะเข้าไปเอาใหม่มี
ผมจะเอามาใส่ข้างเครื่องปั่นไฟสวยดีก็พี่บอลเอาอันนี้มา กันแดด เวลานอนนะครับทีเนี้ยหมดปัญหาพวกนี้เลย โยนทิ้งเลย แล้วพี่บอลก็จะเอาผ้าห่มเขาจะมีผ้าห่ม <laughs> วิศวะประกอบรางม่านอีกแล้วพี่บอลก็จะเอาผ้าห่มมาขึงเวลานอนกลางคืนนะครับทีนี้ไม่ต้องเลยครับรูดม่านทีเดียวจบเลย แล้วดูเรียบร้อยดูอะไรด้วยนะพ่อเนาะ แต่ก่อนพ่อก็ใช้อย่างนั้นแหละ
นี่ไหมที่มันไม่มีม่านเห็นไหม
ใช่มันไหม้
มันไหม้มันโดนแดดเผา
เวลา ใช่ โอเคทุกคนเดี๋ยวรอพี่บอลตัดนะครับเรามีมือตัดนะครับเราถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับวันนี้ ไหนพี่หมวกพี่เป็นไง
หมดแล้วคูณหมดแล้วคูณ
หมดแล้วคือ
แม่ง สั่งมาหมวกแม่งเล็กกว่าหัวมันก็เลยดูยังไงไม่รู้
นี่ได้ละอันนี้ดันออกไปอีกตอนเรายิงน็อตอะเราดันออกไปอีกเพราะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต รับ ขออนุญาตนับไอ้นี่ก่อนว่า
โปรเจกต์นี้ด้วยนะเนี่ย
โปรเจกต์เครื่องเสียง 6.5 นิ้ว
ครับสัก8 นิ้วพอ
ผมจะนับตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันต้องใช้คล้องกี่ตัวผมก็จะเอาใส่ตรงนี้ไปก่อนอย่าให้พ่อยิงก่อน
ต้องตัดไหม
โอเคครับ
ไม่เนี่ย
อ๋อต้องตัดแต่งอีกนะ
มันยังเกินไปอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ตรงนี้ได้
นี่
อานนท์เล็งได้แล้วครับขีดเอา ขบ
อ่ะ
ไม่ได้อยู่
ตรงนั้นปล่อยมันเลย นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละเรายิงอัดเลย นี่ก็ยิง
ตัดหน่อยไหมตัดตรงนี้หน่อยไหมบาง
ใช่
แต่มันไม่เข้ามันหยืดเอาไปคืนว่า
ไม่พอดีนะ
นี่ครับเราก็จะมานับนะครับว่ามันต้องใส่ตัวรางลูกเลื่อนกี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
นี่มันจะไม่แน่นเลย
18 19 20 21 22 23 24 24อันนะพ่อช่วยจำหน่อย24อันนะ
2 เดือน
ฮะ
2 ปี
2 ปี2 เดือน
2 ปี
เพราะว่าเราต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยใส่ไปในรางอ่ะ24อัน
นี่เนี่ยมันจะไม่แน่น
อ๋อไม่เป็นไรพ่ออันนั้นพรมมันไม่แน่นอยู่แล้ว อันนี้อ่ะ 1 2 3 6 7 18 19 20 21 22 23 24เท่ากัน โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่บอลกำลังไปแต่งรางอีกครับผมนี่ครับใส่หมวกและคูณโคตรเท่อะแล้วดูพ่อใส่ <laughs> อยู่ด้วยกันแล้วปวดหัว
ครับ
มา
เห็นไหมเดี๋ยวไป
พอดีเลยเนาะ
ไม่ทำไม่ได้เดี๋ยว ยิงฝั่งนี้ก่อน
ครับ ยิงอัดพรมเลยอ่ะ
ไม่ยิงอัดนี่ไง
ใช่ใช่
เอาบอลจับ
ใช่นะพ่อยิงตรงมุมสุดก่อนดันพี่บอลดันถอยหลังมาอีกหน่อยนึง นั่นแหละเอาให้ติดเลย
ยิงเข้านี่ไหมล่ะ
ไม่ยิงทะลุขึ้นพ่อ ต้องยิงทะลุขึ้น ยิงอัดพรมเลยอ่ะ
ยิงข้างยังบางยิงได้เหรอยิงข้าง
ฮะ
ยิงอัดข้างยิงได้เหรอ
ก็
ลองดูอ่ะ
ไม่ได
มั้ นไม่มีผล
ไม่มีผลต้องยิงอัดขึ้นเลย
เพราะว่ามันไม่ติดอยู่แล้วมันรูดนั่นน่ะ
ใช่พ่อต้อง ยัดรูเลยอัดขึ้นพรมเลย <laughs> วิศวะถอดหมวกกัน นี่ครับ
Safety
safety ผมอยากได้ตัวนี้จังทุกคนถ้าใครมีไม่ได้ใช้ก็ส่งมาให้ผมหน่อยนะครับตัวครอบ
อยู่ไหมสั้นไปอีก
ยู
สั้น
แล้วผมยิงข้างผมไม่ยิงก่อน
ลองยิงดูดิ
โอเคครับ
ให้มันจะปื๊ด
นี่ครับเราก็ไล่ยิงน็อต อย่างนี้นะครับคือคันนี้พี่บอลเขาบอกว่าเดี๋ยว เอา รางลูดทีเดียวเลยนะครับไม่ปิดเหมือนผมของผมอะก็คือจะแบ่งครึ่งใช่ไหมแต่เนี้ยเดี๋ยวจับรางชนกันเลยพอจับรางชนกันเผื่อวันไหนเราอยากรูดข้างหน้าผืนเดียวก็เอาผืนเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
ก็พูดมาเดี๋ยว
ใช่
กี่จานนะ
24อัน
ไปได้กี่อันละยังไม่ได้ทั้งนั้น
ใช่ยังไม่ได้ใส่สักอันเลยนะครับ
ใส่หมดแล้วก็ได้เนาะมันต่อกันได้
ใส่หมดเลยก็ได้ โอเคเดี๋ยวให้พ่อใส่เอาลูกรางนี้ใส่ครับ
หรูหรา
โอเคครับผมเห็นไหม
โอ้โคตรดีอ่ะลูกนี้
แค่ไม่กี่ตัวเองเนาะถึงพ่อถึงยิงไปกี่ตัว
1 2 3 4 5 6 ตัว
6ตัวแน่นแล้วอะ คือม่านอะมันไม่หนัก
โอ้แน่นแน่น
แน่นครับ ก็โอเคทุกคน ทีนี้แหละกลางวันแล้วปิดม่านเงียบกิ๊บ
อย่างนี้เผื่อสาวๆขึ้นมาได้
โสดนะพี่บอลผมโสดนะทุกคน
ครับ
โสดนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะฝาก
ฝากไว้ด้วยในอ้อมกอดด้วยนะครับ
อันหลอกวัด
เอา
อ่ะทำไมมันหลุดอ่ะ ฮะ
เอาใส่ไหม
มันน่าจะเข้าข้างเดียวเมื่อกี้เอาม่านใส่เลย
อ๋อมี
เนี่ยใช่
คล้องเลย
ต้องเอาตัวคล้องออกข้างนอก หรือว่าเอาตัวเลื่อมออกนอกก็ได้ถ้าตัวเลื่อมออกนอกก็สวยข้างนอกมันจะเลื่อมแต่นนท์เอาตัวเลื่อมไว้ข้างใน แล้วแต่พี่บอลอะ
ได้หมด
ได้หมดถ้าไว้ข้างในเราจะเห็นตัวเลื่อนแต่ถ้าเราเอาตัวเลื่อนหันออกข้างนอกเราจะมองไม่เห็นตัวเลื่อน
ได้ของได้ของนอก
มันจะดูสวย
เราไปโชว์ดีกว่า
เวลาถ่ายรูปไง
เอาไว้ข้างนอก
เพราะว่ามันอยู่มันมองไม่เห็นอยู่แล้ว
มันก็มองไม่เห็นติดข้างบนนี้
ใช่ นี่คล้องนะครับ ติดตั้งง่ายๆทุกคนติดตั้งเองได้นะครับ ก็ได้ข้างหน้ามานะครับซ้ายขวาก็มีพี่ขอบคุณพี่
อ๋ออันแรกของไอ้นี่
ผมเรียกชื่อพี่เขาไม่ถูกพี่เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับ
อันแรกของไอ้นี่จะได้ไม่หลุด
แต่คัน 36กับผมซื้อเขามา
ได้
แล้วก็ พี่เขาเคยติดต่อมารอบนึงตอนนั้นผมไม่พร้อมนะครับผมก็เลยมารอบนี้ผมก็เลยบอกพี่ผมพร้อมแล้วพอดีผมเพิ่งได้รถมาอีกคันนึงก็เลยว่าเดี๋ยวผมเอาม่านมาติดแล้วถ่ายคลิปนะครับพี่เขาเลยเป็นสปอนเซอร์มาให้ ก็ได้นะครับซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับก็เหลือแต่ข้างหลังเดี๋ยวไปหาตัดเอานะครับ ตอนแรกพี่บอกว่ารอบคันน่าจะลืม <laughs> ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เยอะแล้วครับผมขอบคุณมากนะใครอยากสั่งก็คือว่ามันมีราคาของมันนะครับราคาจะอยู่ถ้าซ้ายขวาไม่รวมข้างหลังก็ 3,000 กว่าแต่ถ้ารวมข้างหลังด้วยก็ 4,000 กว่านะครับแต่ม่านกัน UV 100นะครับผมบอกเลยว่ากัน UV จริง ปิดกลางวันเนี่ยปิด ไม่ร้อนอ่ะคือถ้า ติดเครื่องแล้วก็ดับเครื่องอ่ะแล้วเปิดพัดลมเพดานได้พักใหญ่เลยนะ อันนี้พูดจริงๆแล้วเพราะว่าผมกล้าพูดว่าผมใช้มาเป็นปีปีกว่าแล้วคันอีซูซุผมนะครับ ก็อันนี้ก็มาติดตั้งใส่คันฮีโน่นะครับ เดี๋ยวเรื่องเบาะนอนถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ทักมาได้นะครับผมพร้อมผมอยากได้ เบาะนอน เบาะข้างหน้านะครับแล้วก็ข้างใน
เบาะตู้ได้ยิ่งดีนะ
เบาะตู้ได้ยิ่งดีนะครับพี่บอลบอกอยากได้เบาะตู้ ก็เดี๋ยวถ้าไม่มีใครสปอนเซอร์เข้าซื้ออยู่ดี <laughs> ก็เผื่อเข้า นี่ครับแล้วก็เก็บใส่อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวติดตั้งซ้ายขวาเสร็จก็เสร็จแล้ว วันนั้นนะผมติดตั้งเองอ่ะผมไม่มีลูกหมูผมใช้เลื่อยตัดเหล็กอ่ะโอ้โหแล้วก็ติดตั้ง กับพี่วัดมั้งกับพี่กิ้งมั้งโอ้โหใช้เวลาพักใหญ่เลยผมใส่ไม่เป็น รอบนี้พอเคยใส่คันนั้นแล้วมาใส่คันนี้ง่ายเลยครับ แล้วก็ทำกัน3คนด้วยลูกหมูก็มีสว่านก็มีนะครับ เรียบร้อยไหนพ่อลองกลางมาหน่อย นี่ นี่
โอ้บอล
แถวเนี้ย
นั่นนะ
อย่างโรงแรมเนี้ย
โอ้
อย่างก็โรงแรมเนี่ย
โรงแรมม่านรูด
แบบมันมีม่านแล้วมันนั่นไง
เนี่ย แต่นั่นจริงนะยิงไปแล้วนั่นจริง
มันแบบ
โอเคครับผม
พอเราปิดม่านปุ๊บเราจะอยู่อีกโลกนึงเลยในรถอ่ะมันจะเย็น
ใช่
ตัดโลกภายนอกเลย
ขนาดมีแอร์ว่านอนนานนะมีม่านนานกว่านอนแอร์อีกนะพี่
อย่างนี้ก็ไม่อยากตื่นแล้ว
ผมถึงว่าผมตื่นเที่ยงมั่ง10 โมงมั่งโห นี่
ทีนี้ก็ไม่รูดแล้ว
เวลาเราอันนี้เราก็หาเชือกมารัดใส่ตรงนี้ก็ได้พี่นี่ก็เริ่มอีกหนึ่งฝั่งนะครับ
มาย้ายมา
เพราะเรามีตัวปิดหัวนี่
ผม ใช่ อันนี้ก็เอาไว้ลึกๆกว่านี้สักหน่อยก็ได้พอ
เพราะเรามีปิดหัวไง
ออกไปหัวเอาตัวพีออกแล้วกัน
ใช่
อันนี้
เอาตัวพีเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวให้พี่บอลไปเคลียร์แอร์บ้านอย่างเดียวอ่ะนนท์อ่ะ
เดี๋ยวนะ ตีก็ชอบอยู่แล้วอะ
แล้ววันนั้นไปคู่กับตาอะไรวะ
พี่ตีเขาโพสเสร็จแล้วเขาก็ ขึ้นรถเลยเห็นไหมล่ะ
นี่ครับ
นั่นกับนักกอล์ฟเหมือนกันนะ
ไอ้
เช้ามาต้องอย่างน้อยต้องมีนะหลุมสองหลุมอะ <laughs> นักกอล์ฟ
อื้อหือ เรียบร้อย อ่ะ
เอาน็อตมา
หืน็อต
เป็น วัตถุดิบนำเข้านะครับมาจาก
นะ
สวีเดน
เพราะว่าจะเอาต่อกันเลยนะครับ
นั่นแหละ
ไว้รูดรางต่อกัน
ไว้รูดรางต่อเลย
เดี๋ยวพ่อจัด ส่ง <coughs> เดี๋ยวพ่อ
แล้วต้องยิงฝั่งนี้ก่อน
เออโอ้ต้องออกหน่อยไหมเนี่ย
อีกนิดนึงอ่ะพี่บอล
ได้
แต่งนิดนึง
อย่างนี้
แล้วตรงนั้นน่ะตัดตรงไหนอ่ะวัดเลย
ไม่ต้องตัดอันนี้ได้แล้ว
ไม่มันลึกเข้าไปเปล่า
นี่มันไม่เนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณนี้เอาละเห็นไหมเอ้ยชนว่ะ
ลึกไป
ลึกไป
เอาออกสักคืบนึงพี่
ได้
หรือว่าจะเอาไว้เท่ากันตรงนี้
เดี๋ยวแต่งตรงนี้ก่อน
ให้ตรงนี้เข้าก่อน ตัดออกก่อนสักคืบก็ได้พี่บอล
ใจเย็นๆอย่าไม่หลอกไม่สวน
ฝั่งนั้นอ่ะ เดี๋ยวมันไม่เนี่ยไม่เอาเท่ากันเหรอตรงเนี้ยมันจะได้เวลาแบบ
ไม่บอลกับมันจะเก็บให้เอง
อ๋อเออฝั่งนู้นนะเวลาขับรถให้มันเก็บอยู่ข้างในก็ได้
พอแล้วมันไม่ต้องทำมันก็ได้
ใช่ ฝั่งนี้เดี๋ยวเวลาวิ่งก็ เก็บไว้อย่างนี้ก็ได้ รัดสายเนี่ยเข้าตรงนี้
พอมันได้แล้วไม่บังตา
นี่ครับ ใช่
ติดลิขสิทธิ์ไหม ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยร้องเพลงเนี่ย
พี่น่าจะร้องหลบได้อยู่
เอาสักหน่อยเอาขูดอีกสักหน่อยไหมล่ะ ฮะ
ได้สักประมาณสัก ประมาณสักเหรียญ12 เหรียญนะ
12 เหรียญ
เดี๋ยวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อเยอะขาย
คือ
ตามสโลแกน
ก็คือว่าจะเอาให้มันชนกันพอดีจะไม่อุด ก็เลยต้องแต่งนะ โคตรเย็นเลยแอร์
มันเย็นแบบ ของพ่อมันเย็นแบบมันเย็นก็เย็นเกิน ลงทีลงไปตั้ง10 องศา9 องศา ตั้งไว้14อ่ะ
โอเค เอา
ถอยไป
ถอยก่อนใช่ไหม
โอเค
ดันแล้วใช่ไหม
มันต้องจับป่ะพ่อจับได้ไหม มันกระดึกกันหน่อยนึง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวแต่งเอา
นนรูดนั้นมา รูดมาตัวเดียวพอ รูดมาลองตัวเดียวพอ นิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่งเอา
อันนี้ก็ได้นี่ซ้อเอาได้
ต่อเอา
เดี๋ยวแต่งเอา
พ่อลองคลายน็อตออกมาหน่อยหนึ่ง
มันต่ำกันไง
ตึ๊ดๆเลย โอเค เดี๋ยวที่เหลือก็ยิงเก็บครับ
โอ้มันต้องดันข้างหน้าอยู่นะบัง อ๋อได้อยู่
นี่ ยังดันได้อีก
นะ เราจะยิงใส่อันนี้
ต้องยิงไล่ไปก่อน
พี่บอลดันออกหน้าหน่อย
นั่นแหละนั่นแหละสวย
โอเคเฮ้ยพ่อคลายตัวนี้ก่อน เดี๋ยวนนท์จับให้เดี๋ยวนนท์เล็งให้พ่อคลายตัวนี้ก่อน เดี๋ยวต้องดันตรงนี้ออกหน่อยนึงมันกลุ่มกัน คลายตัวเนี้ย
ดันปากเอาก็ได้
เดี๋ยวดันปาก
เนี่ย
ได้งั้นนะ
นี่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็ยิง
เราไม่ได้ใช้ประจำนนท์ไม่เป็นไร เดี๋ยวถึงเวลาเราจะใช้แล้วเราค่อยนี่เอาค่อยบังคับไอ้นี่มันไป ค่อยบังคับไอ้ลูกล้อมันเอา
ไอ้ตรงนี้อยู่ตรงไหน
โอ้ตรงแล้วครับ ดัดปากเอา
เข้าไหมบาง
โอ้ยังแน่นอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ปากนะ
ตรงละ
เอา
โอเค
โอ้โหนี่ไม่ต้องยิงก็อยู่เนี่ย
เรียบร้อยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยม่าน เรียบร้อย เรายิงอัดคมไปเลยนะแต่ว่าตอนยิงเสร็จเนี่ยมันจะแข็งหน่อย
โอ้โหอยู่ไหม
ไม่เหลือ
แน่นมากอ่ะ
อ๋อนี่ไม่ต้องยิงแค่ไหนเนี่ย แน่นตึกเลย
<laughs>
แต่ถ้ามัน คดคดเอียงๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับเหมือนทางนะครับเห็นไหมทำทางตามภูเขาก็ต้อง เป็นไปตาม เป็นไปตามไอ้ภูมิประเทศนะครับ
นี่ครับ ยังไม่ใส่อุดปลายเลย
ร้อย
อุดปลายอุด
เอา ข้าวมาร้อยเอา
อ่ะ อุดปลาย
ไอ้นั้นยังไม่ครบแล้วนะ
ไหนอ๋ออ๋อนี่ยังไม่ครบ โอ้
นิดหน่อยแค่สะดุดนิดเดียว
เนี่ยที่ต้องการเนี่ยแบบนี้แหละที่ต้องการเนี่ย
<laughs>
เอาฉันออกไป
แต่ถ้ามันเป็นชิ้นเดียวเลยมันก็เอามาลำบากเนาะ
ใช่ใช่
มันจะการส่งอะไรลำบากนะครับเราก็มาแต่งเอาเดี๋ยวจับเข้าไปเข้ามาแล้วก็เข้าที่นี่ก็ตรงแล้วนั่นแหละ
เนี่ยยุโรป วอลโว่สแกนเนียก็แบบนี้เนี่ยเขาก็มา ต่อ
อ๋อมาต่อตรงนั้นเอา
ใช่ ตารางวอลโว่มันจะเล็กกว่านี้
ใช่ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน
เสร็จแล้วครับ ดีกว่านี้เขายังเอาเลย
<laughs>
ได้แล้วเนี่ยว่าไม่ต้องละ
ใช่ไม่ต้องแล้ว ใส่ลูกลุยลูกลอก
17 18 19 20 21
นี่ครับก็ติดตั้งรางเรียบร้อยครับ ถ้าเวลาเราจะนอนเราต้องเอาเกาะไว้ข้างในเพราะ ใช่ครับ
ขยะเต็มหมดเลย
ไม่ถูก นั่นแหละ ก็ ต้องเอาถาดออกติดถาดนี่เดี๋ยวนนกลางทางนี้ไปอันนี้นนไว้ข้างใน อันนี้ก็เกาะไว้กันไหลนะครับ โอ้โหมืดตึ๊บ
ปัดเอา
เนี่ย
ไม่ปัดตรงเข้าไปเลย
พี่บอลต้องหาอันนี้อันนึง
อะไร
ที่หนีบผมกิฟหนีบผม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มีเยอะ
ไม่เป็นไร
<laughs> เนี่ยเอาไว้หนีบตรงนี้
ไม่ใช่
เนี่ยเวลานอนอ่ะพี่
โอ้ยให้มันเล็งคนอื่นมั่งก็ได้เหรอ
<laughs> ดูดิครับโหมืดตึ๊บทุกคน
เล็งมั่ง
โหย ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมขึ้นไอช่องทางติดต่อให้นะครับ ไปสั่งกับพี่เขาเลยนะ นี่ครับ
เอาไม่ได้เสียบสวิตชิ่งเหรอ น้องบอล
ไฟน่าจะดับ
สวิตชิ่งไม่ได้เสียบเหรอ
ไม่ได้เสียบ
ไวเลย21แล้ว
ไฟ21แล้วใช่ไหม
เสียบแล้ว
ไม่เป็นไร ไอ้บังยิงอันนี้ผมเลย
นี่ครับก็ ถือว่ามืดตึ๊บเลยอันนี้ผมเปิดประตูไว้ นี่ อันนี้ผมเปิดนี่นะครับ
เวลารถวิ่ง
เพราะว่าฝั่งนู้นพ่อเปิดนี่อยู่กำลังทำ ทวิชชิ่งกันอยู่
ขนาดนี้
มืดถือว่ามืดเลยครับเวลาปิดแล้ว เวลาเรานอนแล้วก็เอานี้มากันเพิ่มก็ได้นะตามซอกเนี่ยแต่มันก็จะเห็นแค่ตรงตะเข็บลองม่านนี่แหละครับแต่ก็ถือว่ามืดครับเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูทุกคน ว่ามันมืดขนาดไหนนะครับก็ตอนนี้ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ของผมเห็นไหมของผมก็จะเป็นแบบนั้นนะครับพอเราจะนอนเราก็รูดปิดหมดเลย โอ้เสียง อันนี้ก็เช่นกันครับ เห็นไหม รูดได้แบบสบายเลยนะครับ นี่ครับ แต่ตรงเนี้ย เราหาเอาถ้าเราอยากนอนมืดๆเลยที่มันแบบมืดเลยนะครับหากิ๊บหนีบผมอันน้อยๆนะครับมาหนีบเอาให้มันติดกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม มืดเลยทุกคนขนาดฝั่งนู้นยังไม่นี่นะ ขนาดฝั่งนู้นยังไม่ได้ปิดนะ อันนี้ก็ถือว่ามืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมหาข้างหลังมาใส่ให้พี่บอลอีกอันนึง นี่นะครับทีนี้มืดตึ๊บ ข้างหลังก็เดี๋ยวมายิงล็อกเลยตึงถ้ามันไม่มีราง ก็โอเคครับผมถ้าใครอยากได้ ก็ไปสั่งตามผมได้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย ก็ เป็นผมอยากจะบอกว่าถ้าใครสั่งก็คือว่ามันเป็นงานขึ้นมือนะครับงานขึ้นสด คือสั่งไปปั๊บพี่เขาถึงจะทำนะครับคือเขาไม่มีของสต็อกไว้ ก็จะใช้เวลารอหน่อยนะครับแต่ได้ชัวร์แน่นอนผมรับประกันเพราะว่าผมสั่งครับพี่เขามา หลายอันแล้วก็เพราะว่าผมไม่ได้สั่งมาใส่รถผมคันเดียว รถเพื่อนหรืออะไรเงี้ยครับที่ว่ารู้จักกันเขาให้ผมสั่งให้นะครับ ก็มีคนถามตั้งแต่ผมคลิปที่แล้วแล้วก็รอบนี้เราก็มาบอก พิกัดแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวผมขึ้น หน้าแอปฟ้าพี่เขาไว้ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้น ID Line นะครับขึ้น ID Line ตรงนี้เลยแอด ID Line พี่เขาไปแล้วก็ไปสั่งนะครับมีหลายสีหลายแบบหลายรูปหลายร่างมากเดี๋ยวผมขึ้นปิดรูปท้ายคลิปนะครับผมโอเคครับผมก็ใครมารับชมคลิปนี้จนจบผมขอขอบคุณมากนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนนท์ทรัคไทยแลนด์ด้วยนะครับ นี่ ปิดเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองปิดสุดให้ดูครับ อันนี้ปิดสุดเลยนะ นี่ครับ เห็นไหม ปั๊บเดี๋ยวปิดไฟปึ๊บ นี่ครับหากิ๊บมาหนีบ ผมบอกเลยว่ามืดตึ๊บจะเห็นแค่ตรงนี้นะครับ หน่อยเดียวดูในรถมืดมากครับ เพราะว่าม่านหลังมันเป็นไอเนี่ยถ้าเป็นแบบอย่างเดียวกันคือมืดมากๆคือนอนได้ทั้งวันน่ะ ผมบอกเลยว่ามันฟินมาก บอกเลยครับว่าต้องมี สายบรรทุกนะครับ นี่ครับเก็บแล้วก็เก็บ แล้วก็เก็บมีสายรัดให้พร้อม นี่ อยากจะบอกว่ามันกัน UV ด้วยนะ โอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม